เย้ ในที่สุดกะเพราที่เราปลูกไว้ ก็ได้เวลามาเก็บไปทำอาหารแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวเรามาตัดใบกะเพราเดี๋ยววันนี้จะทำผัดกะเพรากันนะคะ เก็บได้แล้วค่ะ คงจะได้หนึ่งผัดกะเพราอยู่นะคะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะเก็บกันได้เยอะแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตัดเลยค่ะ นี่ตัดเอาถาดมาลองแล้วนะคะ ดูนะคะว่าเราจะเก็บกันได้เยอะไหม คงจะได้หนึ่งผัดกะเพราพอดีนะคะ ต้นนี้เอามาปลูกนะคะ ต้นนี้เอามาปลูก ทีแรกก็ทำท่าจะไม่รอดแล้วนะคะ แต่พอมาเปลี่ยนใส่ดินใหม่ ใส่ดินใหม่เขาก็สวยขึ้นเลยค่ะเพื่อนๆ เราต้องหมั่นดูแลรักษาเขานะคะ แล้วเขาจะได้เติบโตให้เราได้เอาไปทำอาหารค่ะเพื่อนๆ นี่ ดูผัดกะเพราเลย อันนี้มันเป็นดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นดอกแล้ว ตัดดอกมันไปด้วย เพราะว่าเราจะกินใบนะคะ เราจะกินใบเราไม่ให้เขาออกดอก เพราะถ้าเขาออกดอกแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาสารอาหารไปบำรุงเมล็ดหมด เพื่อนๆมาดูนะคะว่า เอ๊ะดูสิคะอันนี้ออกดอก อุ้ยได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตัดไปเลย ตัดไปหมดเลยที่มันออกดอกเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ออกดอกที่เป็นยอด เดี๋ยวให้เขาแตกยอดใหม่นะคะเพื่อนๆ ยิ่งตัดยิ่งโตนะคะ ยิ่งตัดยิ่งสวย ยอดเนี่ยยิ่งตัดมันก็จะยิ่งออกมาสวย ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะกลายเป็นเม็ดนะคะ โอ้ย ตัดหมดหรือยังคะเพื่อนๆ นี่มาดูว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะคะ มาดูกันนะคะ ว้าว ได้เยอะมากเลยค่ะ กะเพราออร์แกนิก จากต้นที่เราปลูกไว้เองนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้จะนำไปทำผัดกะเพรานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ได้แล้ว